เขาบอกว่าชื่อชั้นชื่ออะไรครับ เด็กชาย
ชื่อ เด็กชายพิยดล ยื่นของหุ่น
ชั้น
ชั้น อนุบาล3
เลขที่
เลขที่
อายุเลขที่อะไรครับ
3
เลขที่3โอเคอ่ะคำสั่งให้นักเรียนวิเคราะห์โจทย์และแสดงวิธีทำ
ฮะ
ในบ่อกบของตาสีมีกบ45ตัว
อ่ะ
ตาสีปล่อยกบลงบ่ออีก18ตัว รวมแล้วตาสีมีกบกี่ตัว เออ มี45และ45 45บวกเพิ่มไปอีกกี่ตัว
ลบเหรอ
บวกครับ
ลบ
บวก
ลบไม่ใช่
บวกครับ ปล่อยลงไปแสดงว่าต้องเพิ่ม เพิ่มอีกกี่ตัว
8
18 45บวก18เท่ากับเท่าไหร่ครับ
ฮะ
45บวก18เท่ากับเท่าไหร่
ฮะ
มีอยู่45แล้วบวก18เท่ากับเท่าไหร่
45บวก18
ใช่ครับ
โอเค
ตั้งอย่างนี้ก็ได้ครับ
8
ตั้งอย่างนี้ก็ได้ครับอ่ะ เอาเลข4เลข5บวกกับ18เอา5บวก8ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ5บวก8เท่ากับอะไร
เอาอะไรไว้ในใจ
เอาไม่เอาเนี่ยไม่ต้องเอาไว้ในใจเอามี8บวกไปอีก5ได้เท่ากับเท่าไหร่
หึ
มีอยู่8บวกไปอีก5เท่ากับเท่าไหร่
ฮะ18
10เท่าไหร่
ฮะ
มีอยู่8บวกไปอีก5เอามา5นิ้ว8แล้ว
13
13เอาใส่3ทดไว้1มีอยู่4บวกอีก1ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ
1
มีอยู่4บวก1ได้เท่าไหร่
มี4บวกอีก1เท่ากับ5
5บวกอีก1เท่ากับอะไร
6
6โอเคทั้งหมดสรุปแล้วว่า ตาสีมีกบทั้งหมดกี่ตัว
63
63ตัวโอเคเก่งมากครับ พ่อมีปลา12ตัว พ่อมีปลา12ตัวก็เอา12ตั้ง บวกไปกี่ตัว บวกกี่ตัว8ตัว
8
บวกไป8ตัวแสดงว่า
12บวก8
12บวก8ได้ทั้งหมดกี่ตัวครับ
21 20
20ตัวเก่งมากครับโอเคอ่ะ พี่มีเงินอยู่6บาทลุงให้อีก8บาทมีเงินทั้งหมดกี่บาทครับ
6บวก8
โอเคครับ
14
14เยี่ยมมาก5เลข45 45
ไม่รู้นะเขียนบวกก่อนแล้วก็ทำแบบนี้
อ่ะ45
ง่าย
45อ่ะเลข5 บวกกับ28ข้างล่างเขียนข้างล่างเขียนข้างล่างนี้2กับ8โอเคได้เท่ากับเท่าไหร่ทีนี้เอา5บวก 8
40 5บวก8
เอา5บวก8เร็ว
โอเค
มีอยู่8บวกไปอีก5
5 13
เอาเขียนเลข3ครับ เขียนเลข3ตรงนี้สิตรงใต้ข้างเลข8ตรงล่างเลข8ให้ตรงกับเลข8เลข3ใส่3แล้วทด1เขียนเลข1ข้างบน โอเคทีนี้บวกครับ1บวก4บวก2ครับ
ฮะ
1 บวก 4 เท่ากับอะไร
1 บวก 4 บวก 1บวก4บวก2
1บวก4เท่ากับอะไร
1บวก4ก็ได้5
5 5บวกอีก2เท่ากับอะไร
5บวกอีก2ก็ได้7
โอเคทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ครับเขียนเลข7ใต้เลข2สรุปแล้วก็คือถ้าได้เท่าไหร่ครับ
43 73
73เยี่ยมมากครับต่อไปเขียน